สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาคุยถึงเรื่องของ ท่อนีโอเดรนนะครับที่เอาไว้ระบายน้ำ ใต้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็วิธีการทำเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับจากที่ทั้งลูกค้าแล้วก็คนดูนะครับพี่ๆคนดูนะครับ มาสอบถามกันนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท่อนีโอเดรนเนี่ยนะครับเป็นท่อที่ ด้านถ้าดูเป็นสองข้างนะครับข้างหนึ่งก็จะเป็น ท่อทึบนะครับแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ร่องๆนะครับที่เอาให้น้ำมันลงได้นะครับ คราวนี้ท่อนีโอเดรนเนี่ยถ้าเอามาใช้กับสนามฟุตบอลเนี่ยมันต้อง พันผ้าจีโอเด็กไทนะครับเพื่อที่จะทำให้ เศษหินเศษทรายเศษอะไรเนี่ยมันจะไม่ไปอุดตันในท่อนีโอเดรนนะครับ แล้วก็ เวลาเราใช้งานเราก็ต้องเอามาพันท่อมันพันผ้าจีโอไทเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ขุดนะครับ เป็นแนวก้างปลาเพื่อที่จะวางท่อนีโอเดรนแล้วก็ให้หลุมเนี่ยนะครับที่เราขุดเนี่ยนะครับส่วนมากพอเราวางท่อนีโอเดรนไปแล้วเนี่ยเราจะกลบด้วยหินใหญ่หน่อยเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยสามารถที่จะระบายน้ำได้หมายความว่าเป็นก็คือคิดกันง่ายๆคือมันเป็นตัวดักน้ำนะครับในสนามเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย ระบายได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าท่อนีโอเดรนเนี่ย ในส่วนของสนามถ้าเป็นระดับเนี่ยเขาอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นที่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำหาที่ลงที่ต่ำอยู่แล้วนะครับหลักการคือน้ำมันหาที่ต่ำลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็จะไหลเข้าสู่ท่อนีโอเดรนนะครับแล้วก็ วาง ระบบนะครับด้านข้างแล้วก็เดนน้ำออกจากสนามไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะทำให้สนามเนี่ย เหมือนฝนตก น้อยเนี่ยก็สามารถเล่นต่อได้เลยหรือว่าถ้าฝนตกหนักมากๆเนี่ย น้ำก็จะระบายได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าทำระบบนี้ดีๆนะครับ ไม่เกิน15นาทีน้ำเนี่ยระบายหมดนะครับท่านบางท่านอาจจะเคยไปเตะแล้วโอ้โหทำไมน้ำมัน ระบายไม่ได้นะครับหรือว่า น้ำมันระบายได้น้อยนะครับแล้วก็น้ำท่วมอะไรเงี้ยครับ สาเหตุหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นสาเหตุตัวนี้นะครับ หนึ่งในนั้นเลยนะครับเนี่ยคือส่วนใหญ่ หนึ่งในนั้นนี่คือส่วนใหญ่ดีกว่านะครับจะเป็นระบบแบบนี้นะครับถ้าเกิด ทำระบบระบายน้ำไม่ดีปุ๊บเนี่ยปัญหาพวกนี้จะเกิดตามขึ้นมานะครับแล้วปัญหาที่จะตามขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งก็คือ เม็ดยางมันจะออกไปกองด้านข้างเพราะว่าพอน้ำระบายไม่ทันแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับน้ำหาที่ไปถูกไหมครับคราวนี้น้ำหาที่ไปปุ๊บเนี่ย เม็ดยางนะครับที่ลอยขึ้นเนี่ย เมื่อน้ำระบายไม่ทันมันก็ต้องเหมือน overflow อ่ะคือ สูงกว่าใบหญ้านะครับเม็ดยางก็จะไหลออกด้านข้างนะครับอันนี้คือต้องมัน เจ้าของสนามก็ต้องมานั่งเกลี่ยนั่งปั่นใหม่นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เม็ดยางก็จะหายไปเยอะนะครับ ปีปีหนึ่งก็หายไปเยอะต้องเติมเยอะนะครับไอ้ระบบระบายน้ำที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับ ในเรื่องของ การระบายน้ำเลยนะครับ เรื่องของผู้เล่นเรื่องของเม็ดยางนะครับ อันนี้ก็เป็นความสำคัญของเขานะครับ แต่ต้องทำให้เป็นนะครับ ต้องบอกนะครับ คือถ้าทำไม่เป็นทำระดับน้ำไม่ได้นะครับ บางท่านบอกว่าวางท่อไปแล้ว วางท่อนีโอเดรนไปแล้วทำไมน้ำไม่ไหล ต้องดูครับว่า น้ำด้านนอกย้อนเข้ามาข้างในหรือเปล่า หรือ วางระดับเช่นจาก center สู่ ท่อด้านข้างเนี่ยระดับเนี่ยวางไว้ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าบางที่นะครับที่ผมเคยไปแก้ที่ไม่ใช่ลูกค้าผมนะ แล้วเขาให้ผมไปแก้เนี่ยคือวางด้านข้างสูงกว่าด้านใน น้ำก็ย้อนกลับเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกไปได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพวกนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เหมือนของที่อยู่ใต้ดินเนี่ยสุดท้ายแล้วเราไม่รู้สาเหตุจริงๆว่ามันเกิดจากอะไรครับต้องมานั่งไล่กันใหม่นะครับ พวกนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ท่านที่คิดจะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมก็ต้อง ศึกษาคุยกับคนที่มาทำนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของรายละเอียดด้วยนะครับ ถ้าเพราะเรื่องพวกนี้ถ้าผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไขลำบากนะครับ ต้องใช้เงินเยอะต้องรื้อเยอะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าถามมาได้นะครับ ถ้าตอบได้เดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับ ยังไงก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ท่านใดที่สนใจทำสนามฟุตบอลเทียมก็สามารถติดต่อเข้ามาทางผมได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ